โอ้โหโอ้โหเชี่ยเยอะมากเชี่ยเยอะมากเยอะมากครับ เดี๋ยวรอบตัวกูเลยนี่หว่า บินหาที่หลบก่อน โอ้ เต็มพร้อมรับแรงกระแทกโอ้โห รอบตัวกูเลยเหี้ยเอ้ย สวัสดีเพื่อนๆ Channel KC Gaming ทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม Ace Combat ภาค 7 Skies Unknown คลิปที่ 9 แล้วนะครับ เป็นคลิปที่ 9 แล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะว่า Ace Combat เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ mission นะครับ แต่ไม่ต้องบอกผมก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร เอาว่าเดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวหมดกำลังใจ เอาเป็นว่าค่อยๆไปกันทีละ mission อย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรพูดเยอะครับ ไปดูเนื้อเรื่องกันต่อเลยดีกว่าฮะ
It seems headquarters is starting to view some of you in the penal unit as a valid military force. Or at least that's what the rumors are saying. But that's bullshit. The only reason you're here is to atone for your crimes by carrying out missions.
Well, you sit on your ass and get medals.
You, solitary, now! Okay, on to the briefing. In this mission, you're going into Erusian territory. We know the Erusian forces' communications facility to the north in the Waiapolo Mountains is linked to the swarm of drones. Your mission is critical. You will destroy the facility and then weaken those drones. As it's important, the enemy won't go down without a fight. The area is watched over by spy satellites. If discovered, expect AA missiles. Unless you have a death wish, you must use the clouds for cover around the sides and base of the mountains. Use the clouds to hide from their satellites, and you just might have a chance to shake off their missiles. If you do find a missile on your tail, head to the clouds and pray. Let the missile kill you or crash into the rocks. That much freedom I will give.
ครับก็สำหรับ mission ที่ 9 ก็ยังไม่ได้มี cutscene โผล่ขึ้นมานะครับ แต่เข้าใจว่าคือเห็นหลายตอนแล้วแหละ ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้นะ แสดงว่าเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยอาจจะมี cutscene โผล่ขึ้นมา ก็ต้องลองดูครับ ภารกิจนี้เป็นภารกิจทำลายฐาน น่าจะเป็นฐานเรดาร์มั้ง คือมันบอกว่าพอทำลายฐานนี้ได้เนี่ย มันจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ทำให้การสื่อสารของโดรน มัน drop ลงไปแล้วก็จะทำให้พวกโดรนเนี่ยมันด้อยลงไปมันอ่อนลงเพราะงั้นก็เลยเป็นหน้าที่เราอีกแล้วครับที่ต้องมาทำลายที่นี่แต่ว่าในพื้นที่นี้มันอยู่ภายใต้การจับตาดูของ ดาวเทียม สอดแนมซึ่งถ้าดาวเทียมเนี้ยจับเราได้นะมันจะยิง missile ใส่เราเราต้องเข้าไปหลบในเมฆอีกแล้วครับต้องอยู่ใต้เมฆเอาไว้เพื่อไม่ให้ ดาวเทียมมันจับเราได้ถ้ามันจับเราได้ยิง missile ใส่มันบอกให้เราหลบเข้าไปในเมฆแล้วก็สวดมนต์ซะ <laughs> โอ้โหเอาครับลองดูครับว่าจะเป็นยังไง สำหรับภารกิจนี้เนี่ยผมก็ จะขอเลือกใช้เป็น F18 แล้วกันครับ เพราะว่า MiG 29 เนี่ยใช้มาบ่อยแล้วจนเอวี่บอกว่าเฮ้ย นี่มึงกลิ่นอะไรเนี่ยมึงเหม็นไหม้อย่างนี้มึงย่างไก่กันบนเครื่องหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเอวี่บอกว่ากลิ่นเหม็นไหม้เนี่ยคือกลิ่นที่ เครื่องเนี่ยทำความเร็วสูงสุดนะครับก็เลยได้กลิ่นเหม็นไหม้ออกมาต้องพักมิก 29 สักแป๊บหนึ่งแล้วกันครับเอา F18 ไปขึ้นแทน อุปกรณ์ต้องติดตั้งใหม่หน่อยเพราะว่า พอซื้ออุปกรณ์ใหม่มายังไม่ได้ติดตั้ง F18 เลยนะครับไปติดตั้งกับมิกหมดเลย เดี๋ยวนะอุปกรณ์ผมถอดไอ้พวกนี้ก่อนละกันQueen Custom นี้อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ AV มาติดตั้งให้กับเครื่องของเราฮะที่ AV บอกว่าจะมาไล่มนให้กับเครื่องเราเนี่ยก็คืออันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ AV มาติดตั้งให้นะครับก็ใส่ไว้หน่อยครับคือนางอุตส่าห์มา ทำติดตั้งให้เราเนาะ ก็อันนี้ เพิ่มปริมาณ missile ครับใส่ไปแล้วก็ มีอันนี้นี่ชอบมากเลยฮะแต่ว่าไม่รู้มันจะใช้ได้ผลขนาดไหนมัน คือ Onward Self Defense Jammer นะครับช่วยลด การความสามารถในการติดตามของ missile ศัตรูนะครับ ก็ลองดูครับว่ามันจะใช้ได้ผลหรือเปล่าโอเคครับนอกนั้นเนี่ยอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วส่วนใหญ่เน้นไปทางที่อาวุธหมดเลยเครื่องไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ฮะ นะครับตามนี้ครับไป ขึ้นบินเลย
It's time to get busy, convicts. Proceed with your mission now.
The enemy is watching from above.
ครับดูจากในแมปแล้วเนี่ยมีเป้าหมายที่เป็นเป้าหมายบังคับทำลายนะครับ ก็คือน่าจะเป็นฐานเรดาร์ของมันเนี่ยจำนวนทั้งหมด 5 ฐานด้วยกัน แล้วก็ดูจากใน แผนที่ตอนนี้เนี่ยดูจากในหน้าจอตอนนี้เนี่ยข้างบนนี่เป็นเมฆทั้งนั้นเลยครับ ก็เลยทำให้เราเนี่ยง่ายต่อการที่จะบินหลบเรดาร์ของ ฝ่ายศัตรู คือเข้าใจว่าน่าจะต้อง บินตามแนวเขาอย่างนี้แหละนะ เพราะว่าโอ้โหแต่ว่าเมฆมันก็ไม่ได้สูงมากนะฮะ ก็คือมันคงบังคับให้เราบินต่ำๆอยู่อย่างนี้ แต่ดูจากข้างหน้าแล้วเนี่ยฐานเรดาร์ของมันอยู่ยอดเขานะ มันอยู่สูงกว่าเมฆพวกนี้เนี่ย แล้วยังไงคือเราก็ต้องออกไปยิงอย่างนี้เหรอ
Destroy it.
โอ้โดนล็อกแล้วโดนล็อกแล้ว
Value your life.
ล็อกจากไหน
Destroy radar sites.
ก็หรือว่าอ๋อคงเป็นจากไอ้ ดาวเทียมของฝั่งนู้นแหละครับ ที่มันบอกว่าถ้าเราบินออกนอกจากเมฆเนี่ย มันจะทำการล็อกแล้วก็ยิงเรา โอเคงั้นเราจะบินกันต่ำๆอย่างนี้แหละนะครับ ตามแนวเขาไปเรื่อยๆ ข้างหน้านี่เป็น AA กันโอเคไม่มีปัญหาอะไร
Find out.
มุ่งหน้าไปฐานที่2อีกนิดนึงครับอยู่ข้างหน้านี่เอง เห็นในจอแล้ว
Enemy in gun range.
ดูจากมันตั้งฐานเรดาร์แล้วเนี่ยมันตั้งอยู่ข้างบนนะข้างบนยอดเขาอยู่เหนือเมฆซึ่งกว่าเราจะล็อกได้เนี่ยเราต้องเข้าไปในระยะมันแล้วมันจะหลุดออกนอกจากเมฆ โอ้โห เอการยิงเอการยิง นะยิงเสร็จแล้วเรา ต้องรีบหลบเข้ามาในเรดาร์น่าจะต้องเล่นสูตรนี้แหละครับ
The satellite's still in operation.
โดนเอการยิงหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร 2% ได้อยู่ เฮ้ยสูงมาแล้วสูงมาแล้ว
But it's better than running through a minefield blind, I guess. You're so naive, Tabloid. What we're doing is
เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ฐานเรดาร์ฐานที่ 3 นะครับ แต่ว่ารู้สึกผมจะบินสูงเกินไปแล้ว แต่จะบินต่ำกว่านี้ก็ไม่ได้นะมันติดเขาแล้วเนี่ย ครับก็จะบินต่ำบินพยายามบินให้ต่ำที่สุดแล้วกัน โอเคเห็น ฐานที่ 3 แล้วอยู่ข้างหน้า เราจะไปกันอย่างเนิบๆอีกนะครับเช่นเคย โอ้แต่ว่าฐานนี้นี่มันอยู่สูงมากเลยนะ
You're in plain view, Spare 15. Get back to the clouds.
อยู่สูงมากเลยครับคงต้อง ขึ้นไปยิงแหละ แล้วก็รีบกลับลงเมฆให้เร็วที่สุด โดนยิงไอ้เชี่ยยิงกูแล้วยิงกูแล้ว ลบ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 
Password, and after some digging around,
เออ
You understand what you're saying, Spare Six.
นะตามที่ประชุมแผนมานะ ครับ บอกว่าถ้าเราโดน
I'll let you and I when we're home, Bandog.
ยิงเนี่ยให้เรา รีบหลบเข้าเมฆให้ เร็วที่สุดนะแล้วก็สวดมนต์แต่
This war, intel is a life or death matter.
ตอนนี้ผมมองไม่เห็นอะไรเลยข้างหน้าเนี่ย โอ้โห
I think you might be right.
มองไม่เห็นอะไรเลยว่ะนี่เสียวชนมากนะเนี่ย คือผมพยายามเกาะแผนที่ ดูแผนที่อยู่นะว่า มันยังไงบ้างโอเคได้อยู่
The clouds are blocking the satellite.
ฐานต่อไปโอ้ถ้าข้ามแนวเขานี้เอานี่ดีกว่าผมเห็นช่องแล้วไปทางด้านขวาดีกว่าไม่อยากขึ้นไปข้างบนครับมันโดนล็อกแน่นอนอ่ะ ปึ๊บ เฮ้ยเชี่ยโดนล็อกแล้วโดนล็อกแล้วเร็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 วหลบหลบหลบ อยู่ข้างหน้าเรานี่ครับ
You're in the clouds.
เฮ้ยล็อกที่โอ้โหอยู่ฝั่งนู้นว่ะเอาวะ บินก็บิน เรียบร้อย
Missile away.
ยิงแล้วหลบแล้วหลบ
Radar site destroyed.
missile ถูกยิงมา แล้วครับ missile ถูกยิงมาแล้วจากไหนวะหลบทันหลบทันหลบทัน
Show the last one the same hospitality.
เหลือฐานสุดท้ายครับอยู่ ด้านล่างนี่เองโอเค หัวตรงแล้วมุ่งหน้าไป เห็นแล้วเห็นแล้วโหแต่ว่าเดี๋ยวนะ โอ้โหจะไปยังไงวะนั่นอ่ะ คือถ้าไปทางด้าน ขวาตอนนี้เนี่ยมันเขามันสูงมากเลย คือบินเหนือเมฆพ้นเมฆแน่ๆแต่ว่าถ้าจะไปอ้อมก็ไกลอ่ะเอาวะขึ้นไปเลย เป็นไงเป็นกันครับ ยิงแล้วยิงแล้วรีบหลบยิงแล้วรีบหลบ
All targets destroyed.
โอ้เรียบร้อย ครับหมดแล้ว
That's the last of the radar sites we needed to destroy. That probably put a stop to their satellites' missile guidance capabilities.
หมดแล้ว นะตอนนี้ดาวเทียมมุมฝั่งนู้นมัน ล็อกเราไม่ได้แล้วนะครับ
Someone fly above the clouds. I like the sound of that.
แต่ผมว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมี mission update อีกอ่ะมันคงไม่ง่ายขนาดนี้หรอกว่าไหม
Wait a minute. Hold it.
นั่นไงมาแล้ว
What's going on, Bandog? This is the Air Force Base 444 Squadron. What is your affiliation? Nobody told me there was this many nearby. Incoming Allied fighters. Respond.
เป็นเครื่องฝ่ายเราเห
The regular forces don't want anything to do with the penal base.
รอ เฮ้ย
The IFF says they're allies. Missile, whoa, time out. Tell me they're barrier troops.
เราโดนเครื่องฝั่งนู้นล็อกครับ ไม่ใช่สิมันเป็น เพื่อนเราไม่ใช่เหรอ
Someone's on me. I see an enemy.
คือในเรดาร์มันระบุว่าเป็น เพื่อนนะ แต่ว่าหลบก่อนเถอะครับ
Noxian fighters do not attack.
ในเรดาร์มันเดี๋ยว เนี่ยมันระบุว่า
These guys aren't allies.
เป็น
Are they spoofing our IFF?
Modern IFF connects to our strategic system via satellites. It can't be decoded.
ตอนนี้มันกำลังคุยกันนะครับ เรื่องระบบ IFF เป็นระบบพิสูจน์ฝ่ายว่าระบบนี้มันไม่สามารถถูกแฮ็กได้นะ คือทำให้ตอน
What about markings and craft type?
นี้ผมยังงงอยู่ว่าตกลงมันเป็นฝ่ายไหนกันแน่ แต่คือในเรดาร์ของเราเนี่ยโชว์เป็น เครื่องสีฟ้า
At this rate, no one's going to get out alive.
แสดงว่าเป็นเครื่องพันธมิตร ครับ
All aircraft head into the clouds. Get out of the enemy's sight.
มันสั่งให้เราหลบเข้าไปในเมฆนะ แล้วก็ให้ไปให้พ้นจากสายตาของศัตรู
Information regarding IFFs is top secret.
ข้อมูลระบบ IFF เป็นความลับสุดยอด ไม่สามารถที่จะ
Break! Break! Missile inbound!
ฝั่งนู้นจะทำปลอมขึ้นมาได้
Hey, the enemy's working in coordination.
เลย เราโดนยิงข้างหลัง คือแล้วเราตอบโต้กลับได้ไหมอะ
All aircraft, gather around me.
โดนล็อกอีกแล้ว ครับโดนยิงมาจากข้างหลัง
I mean Trigger. What? Bandog, can you register Trigger and the blimps around him as friendlies?
ไม่ได้นะเนี่ยผมพยายามกดเพื่อจะล็อก เป้าหมาย
What other choice do we have?
มันล็อกไม่ได้ครับ
Sure.
โดนยิงมาอีกแล้ว
All right, all aircraft, form up on Trigger, nice and tight.
มีการเรียกรวมเครื่องจากฐาน 444 ทั้งหมด นะครับให้มาบินรวม
Bandog, it's on you.
ตัวกัน
Full band, what's your location?
ที่เรา เพื่อที่จะระบุ
The tail end.
ID ของระบบ
Understood.
IFF ใหม่นะ
I've sent new ID data. Enemies will be marked as enemies.
โอเคครับ ระบุเป้าหมายใหม่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ศัตรูถูกระบุว่าเป็นศัตรู
Shoot them all down.
No way I'm dying out here.
ไปไหนไปไหน
This is the penal unit. I decide when you die.
Shit!
เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆนี่แหละ โหใกล้ไปไหมเก็บไปหนึ่ง มาเลยมาคราวนี้เดี๋ยวไล่กวดให้หมดเลย
Spare 15, locked on.
โดนล็อกจากไหนวะ
Projectile incoming.
ซ้ายเข้า หลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนหลบก่อน
Tell us what's happening.
นะ
Come on!
God damn it, not right now.
That doesn't sound good.
ถ้า สู้กับเครื่องบิน
Air contact incoming at high speed.
พวกนี้แล้วก็ไม่มีปัญหา ครับ
It's too fast to be an aircraft.
สบายใจกว่าสู้กับพวกโดรนเยอะ
What do we do? What's going on?
มายิงกูใช่ไหมยิงกูใช่ไหมอุ้ยเชี่ย
5, 4,
เฮ้ย
3, 2,
มาถอยหลังอะไรวะ
1. Here it comes.
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ย
That shockwave!
shockwave เหรอ
Huh?
Incoming transmission from HQ. Their weapon is codenamed Helios.
ฮีเลียส
It's a long-range missile carried by Arsenal birds.
เป็น missile ระยะไกลที่ถูกยิงจาก Arsenal Bird
Sending over the predicted impact zone.
ครับ ผมพยายามฟังที่มัน พูดกันอยู่
It's coming in hot.
มันบอกว่า เมื่อกี้เนี่ยเป็น
Damn, you're working quick today, Bandog.
เฮ้ยมันมีวงสี แดงขึ้นมาในเรดาร์
Get too chatty and you'll die.
ไม่รู้อะไรแต่ว่าผมว่าไม่สมควรเข้าไปในวงนั้นเด็ดขาดครับ มันมีวงสีแดงๆขึ้นมานะเห็นหรือเปล่าไม่รู้
5, 4, 3, 2, 1.
น่าจะเป็นระยะที่ฮีเลียส
How can they fire like that when they've got allies in the airspace? Don't they care about the pilots?
มีผลกระทบนะคือเราห้ามบินเข้าไปในนั้นคือแม่งเอ้ยบินเก็บศัตรูก็ต้องบิน
Missile away.
Great shot.
หลบฮีเลีย สก็ต้องหลบ
Keep it up.
Half of the targets remaining.
Missile evading! Count! Missile!
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า
Breaking!
โอ้โหชิดไปไหมเนี่ย
Chase him down!
Damn.
มาอีกแล้ว ฮะบนเรดาร์
Helios inbound.
จุดแดงขึ้นอีกแล้ววงกลมสีแดงขึ้นอีกแล้ว
Nowhere to run. 5, 4, 3, 2, 1.
Enemy dead ahead. He's mine. Missile inbound! Evade! Stick with Trigger and you'll make it.
สองลูกด้านหลัง
There are a few targets remaining.
ไม่มีปัญหา อะไร
Concentrate. Shoot down remaining hostiles.
ก็คงต้องเก็บศัตรูให้หมดแหละครับแต่ว่าเราเองก็ต้องระวังตัวด้วยเหมือนกัน โอ้ โหโอ้โหเชี่ยเยอะ
Now that we know who the enemy is, we might just get through this.
มาก เชี่ยเยอะมากเยอะมากครับ
Projectile on radar.
เดี๋ยวรอบตัวกูเลยนี่หว่า บินหาที่หลบก่อน โอ้
Prepare for impact.
เต็มพร้อมรับแรงกระแทกโอ้โหรอบตัวกูเลยเหี้ยเอ้ย
We're dead meat out here.
Another projectile incoming.
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วอย่าเพิ
It's a Helios again.
่งยิงมันอย่าเพิ่งล็อกมันแล้วกัน
Warning! Missile in the air!
หลบก่อน โหเสียจังหวะหมดไอ้ห่าเมื่อกี้จะเข้าหลังมันได้อยู่แล้ว
All aircraft, scatter.
I can't be sure this far from the impact zone.
โอเค เก็บหมดแล้ว
Count, one to go.
<laughs> อย่ายิงมาอีกนะฮีเลียสอะ
One to go. Where is it?
เหลืออีกลำหนึ่งเหรอ
Rhino, this is it!
จากในเรดาร์หมดแล้วนะครับเป้าหมายสีแดงแต่มันสั่งให้ เพื่อนของเรานะครับที่ชื่อเขาเนี่ยไปยิงอีกลำหนึ่งไหนวะ
All right, I got the last one.
Spare two
Damn it! God damn Damn it! Why is this?
เอ้า เครื่องเราในเรดาร์หายไปลำนึงครับสปาซิก
What? Full band?
เฮ้ย
Full band got tagged as an enemy.
เพื่อนเราถูกยิงตกนะครับสปาซิก ที่ชื่อฟูลแบนโดนยิงตกไป
You did that on purpose, Bandog.
Did what?
Don't play dumb. Full band!
It was an accident. It got out of control.
โอ้ตอนนี้ผมเข้าใจว่าคือที่เข้าใจตอนนี้นะคือเข้าใจว่า
Return to base.
Son of a bitch!
ฐานของเรามัน tag ผิดครับมัน tag สปาซิกเป็น enemy ก็เลยเกิดการยิงพวกตัวเองกันขึ้นมา คือตอนนี้เนี่ยมีหลายเรื่องอยู่ที่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจนะ คืออย่างแรกเลยคือไอ้ฝูงบิน F-18 เมื่อกี้เนี่ยที่บินมาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะประเด็นที่1 2คือไอ้เรื่อง ที่ฟูลแบนตกเมื่อกี้นะครับ
The mission was a success. There's nothing else I need to say. Dismissed. Hold on, Count. It looks like your kill numbers are going up every day. You know what happens by giving false reports. Anyway, you other pilots should learn from him. I'm getting the hell out of this dump. And when I do, their kill count will make my star shine brighter.
คือ เดี๋ยวเอาไว้ผมขอไป อ่าน ไปฟังที่มันคุยกันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะได้มีการพูดสรุปอะไรกันนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ก็ยังงงๆอยู่เดี๋ยวพูดไปจะยิ่งงงไปกว่าเดิม นะครับโอเคครับสำหรับ mission ที่ 9 ก็ขอเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับกดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ